วันนี้ก็อยากพูดเรื่อง การแคมปิ้งกับการออฟโรดนะครับออฟโรดเนี่ยจริงๆมันมีหลาย step หลายระดับเดี๋ยวเบาเพลงก่อนนะฮะ มันมีหลาย step นะครับเพราะว่า บางคนบอกออฟโรดโอ้มันรถมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องใส่ยางใหญ่นะครับเอาไป turn เพลานะครับเด็ดปีกวางคาน มันมีหลาย step บอกแล้วเพราะเราเส้นทางออฟโรดมีทั้งเกรด A ออฟโรดไปแบบว่าเช่นแบบว่ารถนั้นน่ะไม่มีเส้นทางละนะต้องตะกุยอะไรต่างๆต้องมี diff lock ต้องมี air rocker นะครับหน้าหลังต้องพร้อมต้องมี winch อันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งของออฟโรด แต่ทั่วๆไปอย่างรถ 4x4 ทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงทั้งหลายที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Revo NP 300 Ranger นะครับ Chevrolet Colorado Colorado D-Max V-Cross 4x4 Triton นะผมเชื่อว่ารถใหม่ป้ายแดงเหล่านี้ 4x4 ก็ไปป่าได้ นะเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์หน่อย นะบางคนอาจจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงของผมนี่ซื้อมือสอง นะครับผมซื้อมือสองมา ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะฮะซื้อมาถามว่าคันนี้ไว้ทำอะไรคันนี้ก็ไว้เที่ยวอย่างเดียวชีวิตประจำวันผมก็ไม่ได้ใช้คันนี้เป็นหลักก็ใช้รถเก๋ง ก็พูดง่ายๆผมใช้ออฟโรดเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพื่อขับไปท่องเที่ยวตามป่าตามเขาหรือจะไปทะเลหรือจะขับทางไกลก็ได้นะฮะ ผมก็ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะขนาดนั้นหนึ่งเครื่องยนต์นี้แทบไม่ได้แตะเลยเพราะว่า ถามว่าคันนี้140 150 160มันก็พอละความแรงในการปีนป่ายขึ้นดอยก็เพียงพอ นะ ใช้เที่ยวเสร็จก็เก็บ ผมมีการปรุงแต่ง เต๊นท์บนหลังคาเพิ่มขึ้นมานะครับ ชายคากันแดดกันน้ำค้างนะครับ เต็นท์ห้องอเนกประสงค์บางคนบอกโอ้โหแต่งมากไปหรือเปล่าเวอร์ไปหรือเปล่า อะไรนะ
อยู่บ้าน
ซื้อขนาดนี้อยู่บ้านดีกว่าโอ้คำนี้ผมไม่อยากให้ใช้ครับว่าโอ้โหขนาดนี้อยู่บ้านดีกว่า มันแล้วแต่ครับบางคนเนี่ยมาเนี่ยออฟโรดเนี่ย บางคนมาแคมปิ้งพักผ่อน ที่สำคัญการไปออฟโรดคนเดียวคันเดียว กับหลายๆคันเนี่ยคือขับมาคนเดียวลูกเมียไม่ ไปด้วย มันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งไอ้อย่างนั้นนะผมก็มีคาริเบียนอยู่แล้วมีคันนึงโทษทีนะคันนั้นก็โคตรดิบเลยไปคนเดียวก็ได้ ปวดฉี่ก็งัดกระเจียวเยี่ยวที่ไหนก็ได้ ถือ จอบ แทงลงไปรูขี้ลงมาดินกบโอ้สบายสบายนอนโทษทีไม่ต้องกางเต็นท์นอนในรถสบายสบาย กางเต็นท์ดีดฟุบเมาก็คานซุกเข้าไปมันง่ายมันง่ายอันนั้นมันง่ายแต่ถ้าคุณต้องมีลูกเมีย ออฟโรดบางคนไม่เคยพาลูกเมียไปไหนเลยนู่นเสาร์อาทิตย์ ลูกนั่งอยู่บ้านนี่รอพ่อพ่อไปไหนพ่อไปป่านะไอ้นี้พ่อไปบุกเดี่ยวไปอย่างเงี้ยทั้งปีทั้งชาติลูกเมียไม่เคยพาไปนะไอ้อย่างนั้นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งน้ำลายไหล ไอ้สูตรของผมเนี่ยมันเป็นประเภทที่มีทั้งสองอย่างแต่หลังๆนี่ชอบแบบเนาะเราไม่ชอบให้ลูกเมียเรารอที่บ้านเอ๊ะพ่อเป็นไงนะอยากจะไปออฟโรดในกึ่งที่ว่าพาลูกพาเมียไปได้ไปแคมปิ้งมีโต๊ะมีอาหารกินมาทำกับข้าวนะให้รู้สึกว่ามีวิวสวยๆให้ชม ได้รับลมหนาวได้รับไอฝนโอ้ อันนี้ก็คือเป็นอีกสูตรของผมนี่คือ อุปกรณ์ต้องครบ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเต็นท์ห้องน้ำนี่ผมก็มี โอ้ไม่ใช่โทษทีนะไปนั่งแทงนู่นแทงขี้อยู่ตรงนี้นะหางถังมานั่งหารอไปตรงนี้ใครมันเดินมาโอ้โหหวัดดี นะเต็มหน้าเลยนะเพราะฉะนั้น ตี 2นี่ไปไหน เมียบอกอยากไปขี้เอาไปดิไปขี้นู่นหลังเขานู่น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 เอาไม้ไปด้วยไล่งูด้วยเจาะหลุมขี้ไปด้วยไฟฉายไปกระบอกมันก็เป็นดั้งเดิมอย่างนั้นก็ดั้งเดิมใครทำได้ก็ทำไปแต่ว่าเราไม่อยากทำนะเราไม่อยากทำเรามีเต็นท์ห้องน้ำ นะเรามีเต็นท์ห้องน้ำเรามีกระโถน นะเรามีถุงแรปมันไว้ใช้เสร็จก็แรปเราไม่ต้องไปไหน นะไม่ต้องไปเสี่ยงยิ่งฝนตกโอ้โหฝนตกด้วยปวดขี้ด้วยซวยไหมโอ้โหโคตรซวยเลยนะซวยตรงไหนอ่ะมันก็ต้องไปขี้กลางสายฝนไงถือร่มด้วยงูก็จะมาทากก็จะมีโอ้บางคนบอกอ๋องั้นก็อยู่บ้านไม่ใช่คำตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ต้องอยู่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปเนี่ยอย่างผมมีเต็นท์บนหลังคาเนี่ยนะมีห้องอเนกประสงค์ลงมาเนี่ย ฝนตกพอปวดก็เดินบันไดลงมาก็ยังฝนมันก็ยังไม่ตกมันไม่โดนเราเพราะมันซีลได้หมดก็มานั่งกระโถนสินะนั่งไปอะไรไปเรื่อยๆสบายตี 2ก็ไม่ต้องออกไปมืดก็มืด นะ มันอะไรมืดหรอกอชอาจจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเดินต้องเดินไปแค่นั้นแหละ นะบางคนไป3คนพ่อแม่ลูก เมียบอกว่า บอกสามีสะกิดไปส่งหน่อยสิอ้าวไปส่งลูกนอนกับใครอ่ะลูกตื่นมาไม่เออเหรอโอ้โหพ่อแม่หายไปไหนหมด พ่อไปส่งแม่เข้าห้องน้ำ นะ จะไล่แม่ไปคนเดียวแม่บอกไม่ไป แต่ถ้าลูกไปโอเคพ่อไปส่งแม่ไปส่ง ที่ห้องน้ำก็ไม่มีปัญหานะครับ เมียก็นอนเต็นท์อยู่คนเดียวบอกโอ้เมียกลัวอีกสรุปว่าไปขี้กัน3คนเลยจบนะขี้เสร็จแล้ว3รอบคืนนี้ตีเที่ยงคืนรอบตี 2รอบตี 4รอบโอ้พอดีไม่ต้องทำอะไรละเดินไปขี้กันนะ3คน3คนไปไปกลับกลับเนี่ยนะปัญหาเรื่องไอ้ตรงเนี้ยขออนุญาตต้องพูดตรงๆเพราะพูดตรงๆมันชัดดีนะ ถ้ามันปลดล็อกเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวได้เนี่ยเราจะเที่ยวที่ไหนก็ได้น้ำบอกโอ้โหน้ำไม่มีอาไปป่าไปเขา โอ้เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีครับ มีที่ดูดน้ำทำฝักบัวขึ้นมาครับน้ำใส่ถังไปครับก็อาบอาบอาบได้บางคนก็บอกอีกโอ้ยเยอะขนาดนี้อยู่บ้านดีกว่ามันก็ไม่ใช่ก็อยากมีวิวไปป่าแต่อย่าไปบอกคนบางคนเขาอยากคบก็ให้เขาคบไปคนไม่อยากที่มีอุปกรณ์ครบก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าคนที่อุปกรณ์ครบก็อย่าไปว่าเขาสำองสำอางเลยนะเพราะว่ามันก็เป็น เงิน4 ซา 50,000 60,000 70,000ถามว่ามีไหมมีคนทำรถมากกว่านั้นอีกเฟืองท้ายเท่าไหร่นะใส่นู่นใส่นี่ไปเท่าไหร่ ถ้ามีรถ standard มาไม่ต้องใส่อะไรเลยเฟืองท้ายวิ่งไปปกติธรรมดาเนี่ยแหละนะเอางบประมาณตรงนี้มาหาอุปกรณ์พวกนี้ มันก็ ยังไงอะ ทำให้ชีวิตรู้สึกเนาะ อยากแคมปิ้งอยากมีอุปกรณ์จุกจิกมีแคมปิ้งมีเตามีอะไรต่างๆนี่ผมยังขาดอีกหลายอย่างนะ เตาย่างเบคอนมีไอ้ที่ตู้เย็นในรถโอ้โหนี่ก็ต้องเก็บเงินค่อยๆไปเรื่อยๆมันก็จะได้เที่ยวแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นกับชีวิตแคมปิ้งซื้อมาแล้วก็ใช้ยาว อ่ะเดี๋ยวรอตอนนี้กุมภา2560รอหน้าฝนแค่นั้นนะผมจะเอาชุดเนี้ย ไปล่อกลางสายฝนนะ ดูซิฝนตกมันจะเข้าเปล่าถ้าเข้าผมก็มาบอกว่าเข้าถ้าไม่เข้าผมก็บอกว่าไม่เข้านะถ้าไม่เข้าผมก็ขายต่อนะ มาประกาศขายทุกคนก็อยู่ในเชียงใหม่ภาคเหนือผมก็ นำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆผมก็ไปส่งให้คุณได้ติดตั้งก็อยากให้ไปเที่ยวด้วยกันพวกแคมปิ้งเหล่านี้นะในภาคเหนือมีเขตเที่ยวหนาวๆเนี่ยเยอะแยะ เดี๋ยวป่ากลางสายฝนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูนะสันปากเกี๊ยะม่อนล้านเนี่ย ไปแน่นอน นะฝนตกแล้วมันจะฟิน เสียค่ากางเต็นท์50 บาท บ๊ายบายครับ